พอพูดถึงว่าทำไมแพทย์ใช้ทุนนะคะถึงลาออกจากระบบราชการ อย่างตอนที่เกรซเป็นแพทย์ใช้ทุนอยู่เนี่ยก็อยู่โรงพยาบาลศูนย์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหญ่นะคะคนไข้เยอะ ตอนนั้นก็คือเป็นแบบเวรนอกเวลาค่ะ ซึ่งเราอยู่ห้องฉุกเฉิน มันก็จะมีคนไข้หัวใจขาดเลือด คนไข้ชัก คนไข้หอบหืดนะคะ ที่เราจะต้องรีบ take action ในการรักษาทันทีแบบรอไม่ได้เลย แต่ว่าในขณะเดียวกันแบบอย่างช่วงเวลาเที่ยงคืนเนี่ยก็จะมีคนไข้อีก 40 ประมาณ 40-50 คนที่เป็นเคสที่ไม่ด่วน เคสไม่ด่วนเช่นอะไรบ้าง เช่น ปวดท้องเมนและยังไม่ได้ทานยามาก่อนนะคะ หรือว่ารู้สึกไอเจ็บคอ แต่ว่าช่วงเวลาในเวลาแบบไม่ได้มารักษาสะดวกมานอกเวลาราชการอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นเคสแบบท้องเสียที่แบบยังไม่ได้ทานเกลือแร่ยังไม่ได้ปฐมพยาบาลมาก่อน แล้วทำให้เราอะต้องแบ่งกำลังหมอคนนึงออกไปช่วยตรวจเคสที่ไม่ด่วนเหล่านั้นนะคะ ในใจเราก็รู้สึกท้อแท้ว่าแบบ เราอะอยู่เวรมา เวลาหมออยู่เวรเราจะอยู่กัน 32 ชั่วโมงรวดเลยแบบไม่นอนนะคะ ทุก 2-3 วันก็ทำให้แบบอยากจะเก็บพลังเนี้ยไว้ใช้กับเคสที่ด่วนจริงๆที่เขาจะต้องการหมอนะคะ และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่คุณหมอแพทย์ใช้ทุนเนี่ยลาออกจากระบบราชการถึง 900 คนจาก 2,700 คนค่ะ เพราะว่าอาจจะมีทางเลือกอื่นที่ทำให้เขาเนี่ยมี work life balance ที่ดีกว่า ได้รับการพักผ่อนมากกว่าค่ะ แพทย์ใช้ทุนทำงานเหมือนเร่งวันตายจริงไหม ก็จะตอบว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องจริงมานานแล้ว เพราะว่าแพทย์ใช้ทุนเนี่ยทุก 2-3 วันเนี่ยเราจะต้องอยู่เวร ซึ่งการอยู่เวรเราจะอยู่ ต่อเนื่องแบบไม่นอนเลย 32 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างที่ต้องทำ เช้ามาเริ่ม 7 โมงเนี่ยจะต้องถึงที่ทำงานแล้ว ก็คือไปดูแลผู้ป่วยในประมาณเบื้องต้นก็ 40-50 เคสที่จะต้องให้ออเดอร์คำสั่งนะคะ ว่าจะให้น้ำเกลืออะไรยังไงรักษาอะไรยังไงต่อ เสร็จแล้วก็ต้องไปตรวจผู้ป่วยนอกอีกประมาณ 50 เคส ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเคสเบาหวานความดันไขมันนะคะ เราก็อยากจะคุยกับเขาให้นานกว่านี้นะ แต่ว่าก็อาจจะแนะนำได้คนละแค่ 1-2 นาทีนะคะ จากนั้นเนี่ยก็อาจจะพักทานข้าวชั่วโมงนึงแล้วก็ไปเข้า conference เรียนหนังสือต่อบวกกับไปทำงาน ward work เช่นเจาะปอดเจาะหลังนะคะ อัลตราซาวด์เขียนเอกสารใบตายใบ refer ส่งคนไข้ พอครบ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็จะหมดเวร 1 เวรก็คือ 8 ชั่วโมง แล้วก็ไปต่อที่เวรบ่าย เวรดึก แล้วก็ไปต่อที่เวรเช้าจนครบ 32 ชั่วโมง ก็วนไปอย่างนี้ทุก 2-3 วัน ซึ่งเวลานอกเวลาราชการเนี่ย เวรบ่ายเวรดึก เราก็จะมีการดูแลคนไข้ที่เยอะขึ้น ก็คืออาจจะ 3 วอร์ด 4 วอร์ด ก็แปลว่าเราต้องเดินทั้งคืนน่ะ ทั้งตึกนั้น มีการปั๊มหัวใจบ้าง ช็อตไฟฟ้ากระตุกหัวใจบ้างนะคะ คุยกับญาติเรื่องผ่าตัดเคสฉุกเฉิน เข้ามารับเคสใหม่เจาะเลือดต่างๆนะคะ ซึ่งในขณะที่เรา มันพักผ่อนไม่พออยู่แล้วแต่มันต้องดึงสติเอามาเพื่อที่จะทำงานที่มันพลาดไม่ได้ นะคะมันก็จะเป็นความเครียดตรงนี้อย่างมีกรณีหนึ่งที่เพื่อนคุณหมอของเกศนะคะที่เป็นแพทย์ใช้ทุนเนี่ยแกเคยโดนมันมีคนไข้เด็กคนไข้อายุ12 ปีซึ่งเสียชีวิตไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือเคยโดนฟ้องข้อหาประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตมันก็เป็นข้อหาอาญาดูร้ายแรงมากเลยนะคะซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจคุณหมอนะคะทำให้แบบไม่รับเวรดึกไปช่วงหนึ่งเลยซึ่งกว่าที่ระยะเวลาไต่สวนต่างๆมันจะพิสูจน์ได้ว่าทำถูกต้องตามมาตรฐานมันก็กินเวลา 1-2 ปีไปเลยค่ะ ก็ทำให้เราจะเห็นว่ามีคุณหมอเสียชีวิตจากการขับรถชนรถคว่ำข้างทางนะคะทุกปีเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำไมนักศึกษาแพทย์ต้องเอากระดูกกลับบ้านนะคะก็สมัยที่เกตเรียนกายวิภาคเนี่ยก็คือเรียนผ่าอาจารย์ใหญ่หรือว่าเรียกง่ายๆว่าผ่าศพเนี่ย ก็นอกจากร่างของอาจารย์ใหญ่ที่นักศึกษา4คนเนี่ยจะผ่า1ร่างแล้วก็จะมีกล่องไม้โบราณอันใหญ่ที่จะ บรรจุกระดูก ทั้งร่างกายเลยของอาจารย์ใหญ่ท่านหนึ่งไว้นะคะ แล้วตอนนั้นน่ะสมัยนั้นก็คืออาจารย์เนี่ยอนุญาตให้เอากลับบ้านหรือกลับหอไปได้เกดก็เอา กระดูกท่อนขาใหญ่ๆเอากลับหอไปนั่งหมุนซ้ายหมุนขวาแบบ 3D ว่า สันนี้เรียกว่าอะไรปุ่มนี้เรียก tubercle อะไรแล้ววันหนึ่งก็กลับบ้านคุณแม่ก็มาเห็นว่า เป็นมือทั้งมือเนี่ยที่เป็นกระดูก กลับไปด้วยเอากลับไปด้วยแม่ก็ว่าว่าแบบเอามาทำไม ก็จริงๆก็เอามาท่องว่าแบบกระดูกชิ้นนี้ชื่ออะไร capitate hamate tubercle อะไรนะคะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสมัยเรียน นักศึกษาแพทย์เรียนกับอาจารย์ใหญ่น่ากลัวจริงไหมต้องห้อยพระหรือเปล่าหมอก็มาตอบนะคะว่าส่วนตัวหมอก็ไม่ถึงกับต้องห้อยพระอะไรนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าท่านที่บริจาคร่างกายมาเป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็คือเขามีใจที่จะให้เป็นร่างกายเป็นวิทยาทานแล้วก็แบบเป็นคนใจบุญอย่างตอนวันทำบุญอาจารย์ใหญ่ที่จัดทุกปีเนี่ยก็ได้พบกับครอบครัวของท่านด้วยอย่างโต๊ะเกสเนี่ยก็จะเป็น คุณยายที่มีลูกมีหลานแล้วก็เป็นครอบครัวของแบบทหารมาก่อนนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสต้อนรับ หลานของท่านเจ้าพญา ที่เป็นขุนนางสมัยก่อนทุกปีเลยเพราะว่าท่านก็จะให้ร่างเป็นกระดูกเก็บไว้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของ ภาควิชากายวิภาคเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นค่ะ วันแรกที่เข้าไปในตึกเก่าที่ผ่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็จะมีเพื่อนหลายคนที่แบบมาหลบอยู่ข้างหลังแล้วก็แบบ โบยว่าเธอไปก่อน <laughs> เธอไปก่อน <laughs> นี่ก็จะเป็นตัวนำเดินเข้าไปก่อนเลย แล้วก็ คืออาจารย์ใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่ก็คือเป็นศพที่ดองแล้วด้วยฟอร์มาลีนด้วยอะไรต่างๆมา2ปี ก่อนที่จะ มาใช้ผ่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผิวก็จะเป็นสีแบบสีน้ำตาลแห้งๆ ก็จะไม่ใช่ผิวเฟรชๆแล้วกรีดออกมาเนี่ยมันก็จะไม่แบบมีเลือดมีหนองมีน้ำอะไรเหมือนศพที่เพิ่งเสียชีวิตแล้ว ก็คือเลือดก็จะแข็งแล้ว ก็ไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้น